สวัสดีครับมาวิเคราะห์ฟุตบอลโดฮาคัพเป็นเกมแรกในวันนี้เตะกันแล้วนะฮะทีมชาติไทยชุด U23 จะเจอกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ U23 ก็ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 50 นาทีเริ่มคิกออฟ 01:15 ดึกกันหน่อยแต่ว่ามาร่วมเชียร์ไทยกึกก้องไปพร้อมกันในเกมนี้เลยนะครับมาดูความพร้อมด้านของ UAE กันสักหน่อยนะครับผลงานเกมล่าสุดเล่น friendly match นะครับเอาชนะทาจิกิสถานได้ด้วยสกอร์ 3-0 นะครับช่วงหลังจริงๆฟอร์มเริ่ม drop ลงมาเหมือนกันในเฉพาะรุ่นนี้เพราะว่าพวกเขาตกรอบชิงแชมป์เอเชียมาตลอด 2 ปีหลังสุดก็คือปี 2022 แล้วก็ 2024 ตกรอบแบ่งกลุ่มเลยส่วนในรายการ WFF Cup หรือว่า WAF Cup เนี่ยผลงานก็ไม่ดีเลยนะครับแข่งมา 4 ปีเนี่ยชนะแค่ 2 แมตช์เท่านั้นความพร้อมเกมนี้กุนซือของพวกเขาก็คือทางซาลีมอับดุลรามานกุนซือ UAE ก็เตรียมประเดิมเกมแรกนะครับในการคุมทัพนำทัพมาโดยคาลิดอัลจาเบรีคาลิฟาคามิสฮัสซาอันฮัมมาดีมันซูอัลเมนฮาลีนะครับส่วนฝั่งทีมชาติไทยก็แน่นอนครับในช่วงหลังๆฟอร์มชุด U23 เองก็อาจจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องช่วยกันเชียร์กันต่อนะครับล่าสุดเราตกรอบเอเชียนคัพมาเหมือนกันนะครับในรอบแบ่งกลุ่มก็ตกรอบมา 2 ปีติดแล้วนะครับที่เราผลงานดีย้อนไปนู่นเลยครับปี 2020 สมัยยุคของอากิระนิชิโนะที่เข้ามาคุมแล้วเราไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้นะฮะก่อนเริ่มเกมนี้สิทธาบุลล่าห้องเครื่องของทัพช้างศึกชุดนี้ก็บอกว่าเกมที่จะเจอกับ UAE เนี่ยทุกคนพร้อมมากเลยแล้วก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายพยายามโฟกัสหน้าที่ตัวเองให้มันดีที่สุดแล้วก็ดีใจที่ได้ลงเล่นกับนักเตะในรุ่นเดียวกันรวมถึงการกลับมาเล่นกับซีโฟคาคานะคำยกดาวเตะตัวเก่งจากเมืองทองยูไนเต็ดการเจอ UAE เนี่ยไม่ได้โฟกัสว่าคู่แข่งจะเป็นใครแต่ว่าโฟกัสเนี่ยสำคัญก็คือที่ทีมของพวกเราเองมากกว่าก็มีแผนที่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูกันนะครับเพราะว่านี่คือการคุมทีมเกมแรกของทากายุกินิชิกายะอย่างเป็นทางการด้วยความพร้อมในแมตช์นี้นะครับนิชิกายะก็เดี๋ยวจัดทัพชุดใหญ่เลยนะครับผู้เล่นทั้งคาคานะคำยกเสกสลาตรียศกรบูรพาพร้อมลงสนามนะครับบรรดาเตะจากไทยลีก1ก็คงจะเป็นแกนในเกมนี้ร่วมกับสิทธาบุลล่าห้องเครื่องตัวเก่งที่ติดทีมชาติมาแล้วทุกชุดเหมือนกันในรุ่นเยาวชนครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในชุด U23 เนี่ย 4 เกมผัดกันแพ้ชนะฝั่งละ 2 ครั้งนะครับก็มองว่าเกมนี้จริงๆไทยก็สู้ได้อยู่นะครับในการเจอกับ UAE เพราะอย่างที่บอกว่า UAE ช่วงหลังในชุดนี้เขาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชด้วยกันนะครับทั้ง 2 ทีมเลยนิชิกายะเองก็จะคุมทีมเกมแรกอย่างเป็นทางการก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในมุมผมเนี่ยเราเน้นเหนียวแน่นไว้ก่อนไม่ได้แล้วก็อย่าเสียนะครับก็น่าจะ สู้ได้อยู่เหมือนกันถ้าเล่นเน้นความเหนียวแน่นตั้งเกมรับแล้วก็รอโต้กลับนะต้องระวังจังหวะความสามารถเฉพาะตัวของฝั่ง UAE ด้วยเหมือนกันก็ฟันธงเกมนี้นะฮะคิดว่าไทยยื้อเสมอ UAE ได้นะครับด้วยสกอร์ 1-1 นะฮะแล้วก็ฝากนะครับติดตามเชียร์กันด้วยนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยตลอดปีนี้เลยนะฮะทั้งชุด U23 รวมไปถึงชุดใหญ่เลยครับตลอดปี 68 ฝากติดตามกันด้วยนอกจากโดฮาคัพแล้วในเดือนนี้ก็ยังจะมีฟุตบอลชุดใหญ่นะครับ ชิงแชมป์เอเชียแล้วก็อุ่นเครื่อง FIFA Day ด้วยในเดือนนี้อีก 2 เกมนะฮะ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ